พี่น้องมื้อนี้มีเมนูลาบปลาหมึกพี่น้องคุณล่ะบุ้ย คุณล่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ นี่ครับก็มีต้มหัวปลานี่ครับ ข้าวเหนียวน่ารักน่ารักอีกคือเก่าพี่น้อง ดูนะครับ
นอนในรถโทรย้าย้
อุ ย
อะไรเขาเรียกลืมนะ
ลาบ
จริงจะขนเปล่า ที่บ้านไม่ได้นอนนะ แล้วก็ข้าว
เป็นยังไงพี่น้อง
ไม่เนื้อแพร่
อาหารวันนี้ครับเนาะ
แพร่ไม่ได้ย้าย
ลาบปีกปลาหมึกนะครับเด้อ
ปลาเจ้าเรือกิโล
หนวดปลาหมึก
จะหมดหมด
ไปครับไปกินกับพี่ซี
ไอ้ยักษ์นะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกมาพี่น้องมากิน ลาบ ครับ ลาบปลาหมึก ปีกปลาหมึกนะครับเนาะต้มหัวปลาพี่น้องเอ
ถ่ายไม่ยาย้
ยมา ผักเล็กๆน้อยๆ ข้าวเหนียวน่ารัก ครับก่อนจะกินลาบปลาหมึกต้มปลากัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ซีนะครับเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามา มาครับมาว่าหลายใหญ่ห้างมากิน ลาบปลาหมึกน้ำกันพี่น้อง โอ้ย หนวดนะครับหนวดยังไงจะดูสวย ต้มส้มหัวปลาพี่น้อง
ฝรั่งเศส หาคู่กับที่ไหนบ้านพี่เรียน บ้านพี่แต่ว่าพี่ว่าอันนี้มัน
หนวดหนวดพี่น้องหนวดหนวด
บ่แม่นหรอก แม่นผัวเพิ่นดิ ผัวเพิ่นอะไรน่ะเขาว่าเอาที่เอากันมันก็จะกินไปเมืองไทยสองเดือนแล้ว แต่ว่าพี่ว่าพี่บ่เสียพี่ว่ามีเมียอยู่
คนลุกขึ้นเลยเนี่ย คือออกลาวมาลาวฝรั่งมาใหญ่
บ่ฝรั่งข้างๆนี่ละ
แล้วหน้าออกไอ้นี่หน่อย
คักอยู่นี่เลยพี่น้อง
อยู่บ้านเดียวกันใหญ่
กินแต่ลาบเนื้อลาบปลาอะไร ลาบ ปลาหมึกปีกปลาหมึกพี่น้อง
เขามันไว้
แถวมันไข่ปลาดาปลาตะเพียนใหญ่ ตะเพียนน้อยนะ ตะเพียนคล้ายๆปลาตะเพียนขาวน้อยนะกิโลละ40เป็นตัวนะ ตัวเลือกใหญ่ ปลาตะเพียนหางแดงน่ะน้อยนะ
เขาทายด้วยพี่น้อง คุยคำไม่ไง คึกหรอก นวด ต้มหัวปลาเนาะพี่น้อง มีมดแดงไปอยากหังลงใช่ไหม เขาทายเว้ยพี่น้อง
ว่าเขาถ่าย
ว่าจะลาบเนี่ย ไม่อยากลาบพี่น้องกินดูว่า เลย เปลี่ยนแผน ลาบปีกปลาหมึกพี่น้องเลยว่า คำเป็นไง คำตาตีรถ ครับหัวปลา หัวเบลอเลย เมนูมื้อนี้ลงน้ำพี่น้องเอ้ย ชีวิตพ่อครัวในต่างแดนเป็นที่ละพี่น้อง จากบ้านจากเมืองมา หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ต้มหัวปลา
สดดิ เสียงสดเนื้อได้ยังหลอกจอไหม
ดูดหัวปลาพี่น้องเลย มั่ง น้องนี่อะไรมั่ง ลาบกับเผ็ด ปีกปลาหมึกล้วนๆ
รถโรงเรียนใหญ่
ฮะ
รถโรงเรียนสอนขับรถ
กินลาบเนี่ยลาบ ขึ้นจาก ลาบปลาหมึกเบื้องพี่น้อง ข่าวทายเลยพี่น้อง เฮ็ดกินได้เลยพี่น้อง คุยคำมีเลยมันก็แซ่บ ผักสด คำสุดท้าย หนวดนี่ ฝากพี่น้องคำมีมีขอปากหลมหมูพี่น้องเลย เบ้อพี่น้องเขา ครับ
เปรี้ยวพอดีป่ะยายเนี่ย
คลิปกินลาบ ปลาหมึกต้มหัวปลา
เออ ยายไม่เปรี้ยวไหม
อยู่ร้านอาหารคือเก่าครับพี่น้องนะ
เดี๋ยวเราจะใส่เยอะ
ฝากเลยนะครับนะชีวิตครอบครัวต่างแดนฝากนะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยนะครับนะ FC ทั่วโลกนะครับนะครับบ่บอกหลายอย่างห้างนะครับเบอร์เจอกันคลิปหน้า ในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย